หวัดดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมา ถ่ายลายมีสู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ยายรัตมัดหมี่เข้าบ้านมื้อนี้มาหาเลาะบ้านเห็นเพิ่นตำหกสั่งให้เพิ่นตำหกให้ก็เลยมาหาเลาะเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นฮอดไสแล้ว เพิ่นก็ยายรัตมัดหมี่ก็ให้เพิ่นตำให้หลายคนอยู่พี่น้อง
แครอท
ลายสี
แครอทหนูอยากไปซื้อขนม
ไปบ้านตาสำเด้ออย่าไปไกลเบิ่งหัวทางดีๆ
อะไรของยาย
หลานเพิ่นก็ได้ <laughs> ไปไสก็ว่าหม่อมขอเงิน
ไปไปไปโลดไปย่างไปเลยไปเม่นตาสามไป
เอาขวมทางเด้อ
บ่ขวมก็ได้ดอกย่างเลาะข้างเฮียนเจสิ้นอ่ะ
เห็นเพิ่นตำหกบอกสั่งเพิ่นตำหกแล้วก็เลยมาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นฮอดไสแล้ว
มันรู้เรื่องแล้วล่ะ
ผู้ใดอยากได้สนใจอยากได้ ลายใดสีใดก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อยายรัตมัดหมี่ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดให้ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง โทรมาโลด0655701227ยายรัตมัดหมี่สั่งมาโลดพี่น้องเฮ็ดได้หมดทุกสีทุกลาย นี่ก็เพิ่นก็ ยายรัตก็มาเบิ่งเพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ตำได้หลายแล้วล่ะ มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นนี้ล่ะตำบ้านนี้ก็ได้เด็กน้อยเขาก็มัดหมี่
รุ่น 70 80ใช่ไหม
มีแต่รุ่นนี้ล่ะ
แต่ว่าอันว่าบ่ถือกันก็ มันบ่เห็นหุงปานใดล่ะผู้เฒ่า
ก็สิตำถูกอยู่ล่ะก็มีแต่รุ่นนี้ล่ะตำ
แต่ผู้เฒ่าล่ะตามผู้หนุ่มเขาไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นเขาไปกู้มัน
ก็ถูกปานนั้นล่ะ
เขาเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเนาะผู้เฒ่าโอ้ผู้หนุ่มเฒ่าก็อยู่บ้านตำหูตัว
ผู้เฒ่าไปบ่ได้ว่าติ
ผู้เฒ่าไปบ่ได้มันสิล้มร่องอ้อย ตัดอ้อยบ่ได้ อยากหัว
แต่ละคนก็จั่งซี้สู่เรือนล่ะพี่น้องมีอันอะไรครบเคียงเพิ่นซังมีก็ห้อยเตรียมไว้ถ้าตำมีฮอดแนวปั่นหลอด
เฮ็ดตัว
แนวปั่นหลอดมีกี่มีหยังก็ได้
บ่เฮ็ดสิได้แนวใส่บาตรติเนาะหายเอ้ยซื้อแนวใส่บาตรคู่มื้อคู่เว้นเนาะ ก็เฮ็ดไปใครก็อยู่ซื่อๆเนาะล่ะ บ่ได้กำไรหลายก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ
แม่น
ยายเขาไม่อยู่
เดี๋ยวยายจะพาไปซื้อร้านใหม่ก็ได้
ไปซื้อร้านนั้นตาโฮมพุ่นแหมล่ะ
เดี๋ยวเอาฝากไปยายถ่ายคลิปอยู่อย่ายากอย่ายากเดี๋ยวยายจะตีเลย อย่าพูดยาก
เวลาอยากกินขนมหยัง
เดี๋
ขนมเอลซ่า
ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายลายใหม่แนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ
โอ้มี
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ ผ้าถุงลายขอพี่น้อง มีหลายสีหลายลายอยู่สั่งมาโลดโทรมาโลดยายรัตมัดหมี่เฮ็ดให้ได้หมดละ
เอิ้นว่าลายขาวดำ
อันนี้ก็
สีกรม
สีกรมเคียสีกรมล่ะพี่น้อง
เสียสีกรม
บางคนอยากได้สีน้ำเงินก็เอาสีน้ำเงินมาตำมันก็เป็นสีน้ำเงินอยากได้สีใดก็เอามาใส่มันก็เสียสีกรมตำใส่ได้หมดทุกสีล่ะพี่น้อง
ทำได้หมดทุกสี
มันสิออกมาเป็นเหลี่ยมๆกันเอาสีอื่นมาใส่มันตัดกัน
แม่น
เอาสีน้ำเงินมาใส่ก็เป็นสีน้ำเงินเหลี่ยมๆเอาสีแดงสีใดแล้วแต่ลูกค้าสิสั่งดอกพี่น้องก็จะเอาใส่ได้หมดเคียสีนี้ มีหลายก็มีหลายเคียหลายสีพี่น้องแต่ละคนเพิ่นก็เอาคนละสีละเคียไปล่ะส่วนมากยายรัตก็จะให้เพิ่นเฮ็ดเคียสีกลมนี่ล่ะพี่น้อง สีกลมสีน้ำเงินนี่แหละคนสั่งหลาย อยากได้สีอื่นก็ได้คือเก่าเราก็เอามาตำใส่มันก็เป็นคือเก่าพี่น้องก็งามไปเพราะมันเหลี่ยมๆออกมาปั่นไหมพุ่นล่ะน้องพี่น้องอันนี้มันบ่ได้เป็นไหมอันนี้เป็น ด้ายประดิษฐ์พี่น้องด้ายประดิษฐ์ด้ายทุเล สั่งมาเลย
ไหมมันบ่มันก็ราคาแพง
อืม
เฮ็ดบ่ได้ก็บ่มีเงินลงทุนไหม
อืม